ก่อนดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
รถถัง จิตรเมืองนนท์นักมวยดีกรีแชมป์โลก ONE Championship จากเด็กเก็บเศษเหล็ก สู่นักมวยค่าตัว 10 ล้านบาท ที่วันนี้ขอควงภรรยาสาวคนสวย นักมวยสาวสวย อัยด้า กุลณัฐมาเปิดเผยเส้นทางความรักกว่า 2 ปี ที่ปรับตัวกันหนักมากถึงขนาดโดนภรรยาซ้อมจนหนีตายมาแล้วจ้า Oh my god เพราะเกิดวีรกรรมความเจ้าชู้ตัวพ่องานตอนนี้ไม่รอช้าแล้ว ขอต้อนรับคู่รักนักมวย รถถัง จิตรเมืองนนท์และภรรยาสาวคนสวย อัยด้า กุลณัฐ
ค่ะคุยแซ่บ Show ต้อนรับคุณรถถังและคุณไอด้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
่ะ
ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับรถถังก่อน
ใช่
ขอบคุณครับผมครับ
เนอะโอ้โห วันเสาร์ที่ผ่านมาถ้าใครได้ดูนะ ชิงแชมป์ ONE Championship มันมากๆสุดจริงๆ
สุดๆเลยพี่หนิง
คุณทำทุกคนแบบ เขาเรียกว่าลมหายใจแบบแทบหยุดอะ
ตื่นเต้นน่ะจนวินาทีสุดท้าย
เนอะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้หายตื่นเต้นหรือยังผ่านมาเกือบ week นึงแล้ว
ก็ หายครับแต่ก็ยังตื่นเต้นแต่ก็ยังดูตัวเองประมาณวันละเป็น10 รอบ
ค่ะ
ดูวันละเป็น10 รอบเลยเหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่า เราไปชกอเมริกาครั้งแรกครับคือแบบเราไปนามนักมวยไทยคนไทยของเราไปสร้างชื่อเสียงให้ทั่วโลกได้เห็นว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานี่เป็นยังไงแล้วผมได้เป็นตัวแทนตรงนั้นแล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันรู้สึกดีใจแล้วก็ ภูมิใจมาก
ค่ะ
แล้วก็เราชนะอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วทุกคนอ่ะมันเหมือนเมืองไทยครับ
ค่ะ
เขาเรียกชื่อผมเราได้ยินใช่ครับเราได้ยินแต่เมสซี่โรนัลโดนะแต่ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นชื่อผมแบบ
รถถังรถถังรถถัง
ค่ะ
ดังมากทั้งที่ผมไม่ใช่คนอเมริกานะครับ
ค่ะ แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ก่อนเดินทางไปกดดันขนาดไหน
โอ้ก็ ต้องเข้าใจว่าไปต่อยเมืองโคโลราโด
เมืองนอกด้วยเนาะ
แล้วก็ อากาศมันแรงกดต่ำอย่างเงี้ยมันระบบหายใจ
ค่ะ
เวลาช่วงปลายหายใจมันจะไม่ทันมันจะเหนื่อย
อ๋ออากาศบ้าน
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ที่สถานที่ชกมันเหมือนอยู่บนเขาอยู่บนอะไรเนี่ยครับใช่ครับมันระบบหายใจมันจะลำบาก
เขากับบ้านเราเวลาซ้อม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็น้ำหนัก ก็เกินเยอะก่อนชก
กินเยอะเหรอคะ
<laughs> ผมก็ลด
กินเยอะเหรอคะ
ก็กินเยอะก็ แต่ก็ลดก็คือ10 ปอนด์ก่อนชกครับ
อ๋อ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
แปลว่าการลดน้ำหนักอ่ะมันมีผลกับการต่อย
แต่
ก็มันพิกัด135เนี่ยมันต้องทำให้ลงก่อน
ค่ะ
ถึงจะชกได้ถ้าทำไม่ลงก็ไม่สามารถชกได้
ค่ะ
น้ำหนัก
อ๋อ
แล้วการปกป้องแชมป์มาเห็นว่าจะต้องมีการชกเจ็ดเขาเรียกว่าอะไรเจ็ดไฟต์ด้วยกันก่อนเหรอคะ
ก็ ก่อนจะมาเป็นแชมป์ต้องเล่าว่าก่อนจะมาเป็นแชมป์ONE Championship เนี่ยต้องสร้างฟอร์มตัวเองก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือประมาณ7ไฟต์ถึงจะได้ชิง ใช่พอชิงพอเราเป็นแชมป์เรา
ต้องแชมป์7ครั้งด้วยไหมคะต้องจะชนะ
ก็ต้องชนะ7 ครั้งถ้าแพ้
7 ครั้ง
เริ่มใหม่
อ๋
อ๋
สร้างฟอร์มใหม่
อ
อ
อุ้ยไม่ง่ายอ่ะ
คือ ไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าถ้าแพ้ปุ๊บก็นับหนึ่งใหม่เลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เพราะใน ranking ของผมเนี่ยมันจะมี6 คน
ค่ะ
ใช่แล้วใน6 คนนั้นเขาก็สร้างฟอร์มของตัวเอง
ค่ะ
แล้วผมก็ต้องเจอ เจอทุกคนเจอจนมาได้โอกาสได้ชิง
คือวันนั้นเนี่ยชนะน็อกไปยกที่2ก็จริงนะแต่เท่าที่เราดูก็โดนไปหลายอันยังเจ็บอยู่ไหมคะอันนี้แฟนคนไทยแอบถาม
เจ็บขาเจ็บขา ยังเจ็บขาเพราะโดนเตะขาช่วงยกแรกครับ
ยังเจ็บอยู่ใช่
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ไหมคะ ถามทางน้องไอด้าบ้างเพราะว่าจริงๆทราบมาว่าตัวเองก็ฝีไม้ฝีมือก็เป็นนักมวย
ก็ไม่ธรรมดาพี่หนิง
เก่งคนนึงเหมือนกันได้ดูคุณแฟนชกวันนั้นไปดูที่สนามไหม
ไม่ได้ไปวีซ่าไม่ทันใช่
วีซ่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ไม่ทัน
แสดงว่าดูอยู่ที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนดู
ใช่ดูติดจอ โอ้โหกระวนกระวาย <laughs> ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็
ค่ะ
ค่ะ
ลุ้นไปด้วยในวินาทีนั้นอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
ค่ะ
ทางคู่ชกเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบด้วยความที่เขาเนี่ยอยู่เมืองนู้นแล้วอากาศอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นห่วง
เป็นห่วง
ใช่
แล้วตอนดูตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเพราะเนื่องจากเราเป็นนักมวยเหมือนกันเราได้เก็บคะแนนเรารู้สึกเรามีลุ้นไหมว่าเอ๊ะเขาต้องได้แน่นอน
เออ ลุ้นค่ะก็คือยกแรกผ่านไปคิดว่าน่าจะแก้เกมได้ดีแล้วแหละ
ได้ดี
อ่า
พอยกสองมาอ้าวศอกน็อกเลยเฮลั่นบ้าน
มันมีอย่างนี้ไหมเหมือนเวลาพวกเราดูแล้วเราเชียร์แล้วแต่พวกเราก็ไม่ได้ว่ารู้ว่าหมัดอะไรยังไงแต่มันมีไหมแบบที่ดูเฮ้ยทำไมไม่ออกข้างนี้เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แบบเหมือนลุ้นแล้วก็แบบ
ก็มีก็คือแบบเขาจะโดนเตะขาช่วงยกแรกหนูก็แบบเฮ้ยไม่ยกบังวะแบบ
ค่ะ แล้วพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
พูด ออกมาพูดออกมาใช่
เออ
แล้วทำไมไม่ยกบังล่ะตอนนั้นน่ะ
มันบังไม่ทันเหรอ
คือสถานการณ์ตอนนั้นมันคงไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขาไง
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องคือแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะเตะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันอยู่สองคนอ่ะเราไม่อ่าน
อยู่ใน
เดาเขาไม่
ความคิดไม่ค่อยออก
เกมอยู่ในเกม
ได้
ใช่
ไงอยู่ในเกม
เออ
ถ้าเราเขียนสคริปต์ไว้นะเอ้ยมึงเตะตอนนี้เราจะ
อ่
ค่ะ
ใช่ไหม
า
อันนี้เหมือนมันมีสคริปต์แต่มันออกสดๆอ่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ก็ชนะ
แต่ก็ชนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไอด้ามีเตรียมของขวัญพิเศษไว้ให้ไหมคะ
ก็กลับมาหนูก็มอบดอกไม้ให้แล้วก็ทำแหวน
นี่ไปทำแหวน
โธ
คู่
โอ้
เอ็นดู
ให้
ยน่ารัก
ไม่รู้คุ้มเปล่านะ
ฮะ
ไม่รู้คุ้มเปล่ากับเงินที่เขาเอาของผมไป
เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงพูดคำว่าไม่รู้คุ้มหรือเปล่าเพราะอะไร
เพราะว่าผมชกเสร็จผมได้โบนัสด้วยครับ
อ่ะ
อ่า
ได้
แล้ว
โบนัสแสนเหรียญก็น่าจะไม่ใช่ของผมครับ
เป็นของไอด้าเหรอคะหรือเป็นมาที่
น่าจะเป็นของเขา
ไม่คือจะบอกว่าคุณอะนะเป็นขวัญใจชาวไทยที่แบบวันนี้คือ เท่หล่อคูลแล้วคุณยังมาพูดอีกว่าคุณจะยกโบนัสให้ภรรยาคุณอีก
ถึงยกไม่ยกก็ต้องของเขา
มันนี่คูลใหญ่เลยนะ
อ่า
ถ้าผมไม่ยกให้น่าจะผมมันเหลือแต่ร่างเหลือแต่วิญญาณนะ
เดี๋ยวเกิดเรื่องเดี๋ยวเกิดเรื่องใช่ไหมแต่ว่าคือถ้าทางความกวนอะของรถถังอะอันนี้คือเอามาจากไหนอะ
เออ
ผมคิดว่า ทุกงานนะผมไม่รู้นะทุกงานที่เรารักเนี่ยอย่างผมรักมวยไทยนะ
ค่ะ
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 แล้ววินาทีนั้นตั้งแต่เปิดตัวจนชกกี่
ค่ะ
ค่ะ
ยกเนี่ยมันเป็นของผมอะ
เออ
ค่ะ
ผมอยากโชว์ในความเป็นผมแค่นั้นเอง
ค่ะ
ให้ทุกคนได้ชอบ
เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าใครติดตามเนี่ยลองดูนะ
ดูท่าดิ
แล้วถ้าใครติดตามแบบว่ารถถังต่อยมวยนะ เสน่ห์ของรถถังที่แบบว่ามัดใจคนดูได้มากๆทั่วโลกนะ คือความกวนเวลาเขาต่อยแล้ว
ค่ะ
อืม
เขาได้แต้มอ่ะ
ใช่
ค่ะ
เขาก็จะมีท่าทางแบบกวนประสาท
กวนใช่คู่ต่อสู้
คู่ต่อสู้ อย่างนี้ได้ไหมไหนๆก็ไหนๆละในเนี่ย
อยากเห็นใช่ไหม
อาจารย์เป็นหนึ่งช่วยมาเป็นคู่ต่อสู้รถถังหน่อย
อีกแล้ว
สักทีหนึ่ง
เร็วสู้ๆ
คุณขา
เขาต้องยังไงนวดก่อน
นะนะแล้วพอสมมติคุณต่อยได้แต้มอ่ะ แล้วคุณจะกวนอาจารย์เป็นหนึ่งยังไง
เออ
เร็วเลยเร็ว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 
มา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 เลยมาเลย
แหม นะคะอามา
ต้องเจอ
โอ้
เอ๊
คุณขา
ยตายแล้ว
ะ
คุณใจล่มๆนะคุณอย่าทำร้ายพระนะคะคุณ
ให้ผมต่อยก่อนนะ
ยังไง
เอาต่อยจริงเลยเหรอ
สมมติ
ต่อย
เอาจริงๆเลยไหม
ถ้าผมต่อยพอผมต่อยครับผมก็จะอยู่
อาจารย์ก็สู้สิ
ไม่จะกวนให้เขาเสียระบบ
อาจารย์ลองสู้สิอาจารย์สู้แล้ว
อาจารย์สู้แล้ว
สู้ยังไงล่ะเธอ
อย่า
บ้าฉันเป็นตุ๊ดจะตบสิคะคุณ ใจฉันทำอะไรล่ะคุณไม่เข้าใจ
อ่ะงั้นให้คุณธัญญาขึ้นมาคุณดูแมนแมนอย่างคุณธัญญา
อ่ะพี่ธัญญาเร็วพี่
อุ้ย
ทำ
ธัญญา
อันนี้
ยังไง
พี่ธัญญาเร็ว
ผมยิ่งไม่กล้ารังแกเลย
มาคุณขา
สมมติว่าเขาเป็นผู้ชาย
เอาเลย
คุณดูแมนแมนอย่างคุณธัญญา
ยังไงวะ
พระอายเขาไหมเนี่ย
เอาต้องทำท่าเร็วทำท่ากวน
อายสิคะคุณขาอายสิคะ
เร็วเราต้องคู่กันเอาสมมติเขากวนมากวนใหม่
ยังไงคุณพี่
แล้วมา
ทีนึง
เอาแบบนี้คือถ้าเกิดได้เขาชกฉันอ่ะฉันกอดเขาดีกว่า
โอ้
นี่
ง่ายกว่าโอ
ย้
ง่ายกว่าคนเ
สักดอก
ได้ครับ
ห็นไหม
แล้วก็จะเป็นเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนิงสงสัยต้องไปเรียนต่อยมวยกับน้องเขาแล้วล่ะ
ใช่ ใช่อยากเรียนต่อยมวยมากแต่จริงๆอ่ะเรียนต่อยมวยต้องไม่ไปเรียนกับรถถังนะพี่ย่าเพราะรถถังอ่ะเขาต่อยแต่กับผู้ชาย
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราเรียนกับน้องเขาเนี่ยน้องเขาอ่ะ
ต่อย
น้องไอด้าใช่ไหม
น้อยได้ผู้หญิงต่อยผู้ชายจ้า
ผู้ชาย
พี่หนิงแต่รู้ข่าวมาว่าเขาเนี่ยชนะทุกคนแต่แพ้ภรรยาเขานะ
จริงเหรอ ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็เราต้องยอมเขาครับ ใช่ครับเราก็ถ้าสู้กันจริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงอะสู้เราไม่ได้แต่เราต้องให้เกียรติเขา
เออ ก็ต้องปล่อยเขาต่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ต้องปล่อยเขาแล้ว
แล้วเจ็บไหมเจ็บไหม
เราก็วิ่งหนีเขา
ต้องวิ่งหนี
ใช่ครับวิ่งไปหาพี่ชายเขาให้ช่วย
จริงเหรอแล้วไปโดนต่อยเรื่องอะไรอะคะ
จริงครับจริงครับ แม่มีเถียงกันไม่ยอมเวลาเถียงก็ต่างคนต่างเอ้ยต้องชนะ <laughs> อะไรเงี้ย
อืม
พอเถียงไปก็เถียงก็จะไม่สู้เขาเท่าไหร่ก็แบบเขาก็เริ่มออกฟึดฟัดฟัดเรารู้แล้วชะตากรรม
หมายถึงยังไงหมายถึงว่าพอเวลาเถียงกันสู้กันเนี่ยแล้วไม่ได้เนี่ยคือคุณก็ออกหมัดเลย
มันก็ไม่ใช่หอกก็แบบ
ไม่หมายถึง
เขา
หมายถึงไอ
ไอ้ด้า
ดึง
ด้า
อะไรเงี้ยผมบอกอันผมมันจะเป็นคนที่ไม่ชอบ ถ้ารู้ว่าเถียงไม่สู้จะอยาก
ค่ะ
ออกไปข้างนอกอยาก
อ่า
เออ
ไปที่อื่นละ
ขี้
อ่า
ค่ะ
เกียจเถียงแล้วแต่ไอด้าคือไม่ยอม
เขาก็ดึงแบบใช้ความแรงก็ดึงกระชากดึง <laughs> ให้อยู่บ้าน
รถถังคะโดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องไร้สาระไหมที่ทะเลาะกันอะ
ก็
ใช่
ใช่
โดยส่วนใหญ่เรื่องอะไรสักประเด็น
สักประเด็นหนึ่ง
มันไม่ค่อยมีเป็นเรื่องอะ
เรื่องเถียงแบบ
เรื่องบางที
ทำอะไรไม่เข้าตา
ผม อะไร
อย่างเช่
ใช่
ผมมันจะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะไง
น อืม
เขาก็เด็กอะไรเงี้ยก็แบบบางทีเราก็สอนในเชิงผู้ใหญ่เกินไปเขาก็ไม่ให้การตอบรับ
อ่
เดินไง
อะไรเงี้ย
า
ไม่กระโดดตุ้มอย่างเงี้ย
ไม่ต่อยกันนะครับ
ไม่แล้วไอด้าทำรุนแรงสุดขนาดไหนอะ
ก็เคยมีลงไม้กับเขาแบบต่อยแต่ไม่ได้ต่อยหน้าก็คือจะชกหลังชกแขน
ต่อยเลยเหรอ
ผลัก
ผลักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบางทีเราชกเขาเราเจ็บเองไหม
เจ็บเอง <laughs> เนื้อแข็ง
เคยแบบจระเข้ฟาดหางไหม
เคยเตะกันนะ
ก็เคยถีบ
เคยหนูเคยถีบเขา
เขาถีบ
หรอ
ค่ะ
แล้วถีบกระเด็นไหมคะ
แหมดูสนใจนะคุณ
พี่เดี๋ยวพี่วันหลังว่างๆเดี๋ยวพี่ไปเปิดห้องแถวนั้นนะเดี๋ยวผมให้ดูเวลาถีแต่ทะเลาะกันเดี๋ยวผมให้ส่งเมสเซจไป
ดิฉันก็เคยไง หรอเปิดให้ดูเหรอเออชอบดี
มันเดือดขนาดไหน
โอ้
อ่ะดีอ่ะเลิศ
ไม่เพราะว่าพ่อเห็นบอกว่าก่อนที่จะแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวเคยทะเลาะกันครั้งหนึ่งแบบเอาว่าเหมือนอยู่บนเวทีมวยอ่ะ จนถึงขั้นอาจจะต้องเลิกลากันไปเลยอะตอนก่อนนั้นนะอันนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เรื่องที่เราเถียงกันว่ามึงตีป่ะ
ก็เถียงกันผมก็เล่นเกมก็เถียงเขาไปดูอะไรก็ไม่รู้มันเถียงกันนิดหน่อย
อ้าว
อืม
ใช่ก็เกิดปากเสียงกันอะไรเนี่ยผมก็ ไม่มีอะไรมากก็เถียงเถียงจนแบบ เขาหนีเข้าไปห้องน้ำผมก็ตามว่าคือมีอะไรจะคุยปั๊บเขาผลักหัวผมเนี่ย
ค่ะ
ชนกับอ่าง <laughs> ผมก็เดินหนีออกมา
เออ
ค่ะ
ใช่ครับน่าหนักขนาดนั้นแหละ
แล้วนั่นคือจะเลิกเลยเหรอ
ใช่ครับ
โกรธมากใช่ไหม
โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้
โมโห เออคือโดนคนอื่นชกมาเท่าไหร่ไม่ได้โกรธเท่านี้เลยใช่ไหมโดนหัวชนอ่าง
ทำอะไรไม่ได้ ใช่โกรธเนี่ยเขาใช้ความรุนแรงขนาดนั้น
เออ
แล้วยังไงถึงดีกันนะคะ ดีกันได้ไงอ่ะ
<laughs> มันก็น่าจะเหมือนแบบ
นี่เดี๋ยวดูคลิปเขามีคลิปให้ดูด้วย
ไหนไหนไหนดูซิ
อ๋อ
ยังไงเนี่ยอ่ะเนี่ย
อันนี้
เออ
นี่ผมได้โอกาส เวลาซ้อมมวยทำร้ายเขาได้
เอ้า ไม่ใช่แล้วคุณเอาภรรยาคุณเป็นคู่ซ้อมเนี่ยนะ
ใช่ ผมได้เวลาตรงนี้ครับดีที่สุดแล้วเป็นเวลาผม
ก็เลยได้แบบระบายเลยถูกไหม
เพราะผมสอนเขาต้องยอมผม
เออเออ
โอ้ โหคุณขาหนักเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เออ
โอ้ย อุ้ย
นี่มันเป็นเวลาของผมที่เอาคืน
ดูดิแล้วเหมือนแบบว่าใส่เสียงใส่อารมณ์แบบนี่
เนาะ
เก็บกดเก็บกด
มีแบบตบจูบตบจูบกันบ้างไหมเหมือนในหนังอ่ะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีหรอ
อะจะแบบนี้มากกว่าโหด
ค่ะ เอาแล้วอย่างเราที่เราหัวชนอ่างอ่ะแล้วเราโกรธจะเลิกแล้วทำยังไงถึงดีกันนะคะ
ก็คืออยู่ห่าง
ใครง้อใคร
ห่างกันสักพักห่างกันแค่ไ
กันอยู่ห่างกันสักพัก
สักพักคือนานเท่าไหร่
ม่นาน
คืนเดียวค่ะเขา
คือ
คืนเดียว
หนีออกมาอยู่กับพี่ชายหนู
พี่ชายใช่
แล้วใคร
ใช่
ผม
ง้อใคร
แล้วเธอมาขอโทษป้าหรือใครง้อใครที่ว่า
ก็ หนูจะชวนเขาคุยก่อนเพราะว่าก็รู้สึกว่าเออเมื่อคืนเราก็
อ่า ฮะ
อารมณ์เยอะเกินไป
ทำ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ก็คือแบบก็ถามกินข้าวนั่นนี่นู่นเขาก็ตึงใส่ประมาณ step เดิมตึงใส่
ค่ะ แล้วทั้งคู่เนี่ยอายุห่างกันเยอะไหม
5 ปี
5 ปีค่ะ
5 ปีใน5 ปีมีช่องว่างระหว่างการใช้ชีวิตกันไหมคะหมายถึงเรื่องนิสัยอุปนิสัยต่างๆแบบเนี้ย
ก็มีเนาะบางทีความคิดอะไรมัน
ก็มีครับความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยครับมีครับ
อ่า
อืม
ไม่แต่ว่าที่พี่ย่าบอกว่าถามกรณีเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าถูกแบบทะเลาะกันแล้วก็ปัดถูกหัวไปโดนอ่างอันนั้นนะว่าหนักแล้วนะแต่เพื่อนเพื่อนคุณอ่ะเขาเมาส์กันว่าวีรกรรมของคุณอ่ะกลัวเมียถึงขั้นขนาดหนีตายแบบวิ่งหนีออกนอกบ้านเลยอันนั้นคงน่าจะหนักกว่าโดนเอาหัวแบบโขกอ่างอ่ะ
อันนี้แบบใครเสือส่งข่าวให้
เอ
อายเลย
ออันนั้นเราอยากรู้จริงๆว่าแบบนักมวยระดับโลกอย่างคุณอ่ะ
อ๋อไม่ เวลา จะอยู่กับเขาตลอดเวลาต้องเข้าใจแล้วเวลา
ค่ะ
อยู่บ้านเขาเนี้ยก็คือเราเข้าไปเล่นก็ไม่ไกลก็กับพี่ชายเขาที่ค่ายนะแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องขอเวลา
ค่ะ
30 นาทีอย่างเนี้ยไปนั่งผมเดินไปก็จะหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
<laughs> อย่างเนี้ยเดินไปเฮ้ยเวลาไม่ได้แต่พี่ชายเขาบอกเขาทักมาขอ แฟนว่าให้รถถังนั่งอีก30 นาทีนะไม่ได้ผมรู้ต่อเขาบอกว่าตกลงบอกพี่เขานะแต่ผมรู้ชะตาผม
ค่ะ
ต้องรีบวิ่ง
ค่ะ
มันเหลืออีก1 นาทีผมก็ต้องรีบวิ่งออกมา
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่รู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงให้แค่30 นาทีแล้วให้รถถังรีบวิ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาหวังดีนะ คุณก็จะได้ฝึกในการซ้อมวิ่งไงเข้าใจป่ะทุกอย่างมันเป็นผลดีกับคุณในการขึ้นชกนะ
ใช่ น่า ใช่ใช่น่าจะ
พี่หนิงแต่เมื่อกี้เมื่อครู่ตกใจนะพอเขาถามสายตาเขาถามมาว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวแล้วมองตาฉันไม่ได้ปล่อยข่าวนะคุณ
ไม่ ผมว่าใครปล่อยข่าว
ไปแอบรู้ความลับเขาหรือเปล่า
ใช่ฉันไม่ได้ปล่อยข่าว
แล้วสรุปถูกไล่ซ้อมจนวิ่งหนีตายนี่เรื่องจริงไหมนี่ยังตอบไม่ตรงคำถามนะ
จริงครับก็เขาดึงจนแบบเขาโหดอ่ะ โหดกว่าผมอีก แบบดึงผมจนผมก็แบบไม่ไหวแล้วไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ได้ใส่อะไรเสื้อก็ไม่ได้เอามาวิ่งไปหาพี่ชายเขา
อืม
อืม
วิ่งเลยครับ
ให้พี่ชายช่วย
ใช่ครับ
แล้วพี่ชายช่วยไหม
ช่วยก็อยู่ยันเช้าเลยครับพี่ชาย
ช่วยยังไง ช่วยยังไงอะคะ
ก็อยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขาคงสงบแยกกันอยู่อย่าให้ไกด์เขา
เหมือนให้แยกกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ
มาเดี๋ยวโดน
แล้วเดี๋ยวก็กลับไปง้อเขาเอง
ค่ะก็คือหนูอ่ะเป็นคนถ้าทะเลาะกันอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบต้องให้เขาอยู่กับหนูนะไม่ใช่แบบหนีออกอะไรเงี้ยเขาชอบแบบพอทะเลาะกันปากเสียงเขาก็จะเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ไงก็คือจะพยายามแบบหนีหนูออกไป
อ๋อ
ไม่อยากเถียง
แต่หนูต้องการที่จะให้อยู่ตรงนี้นะ
อืม
อ่า
อยู่กับหนูตรงนี้แล้วก็
เอาเถียงไม่สู้
อ่า
คุยกับหนูแต่เขา
อ่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่อยู่ไงเขาจะไปหนูก็พยายามจะดึงเขาให้ดูอยู่อยู่อย่างเงี้ยจนเขาหนีวิ่งหนีหนูออกไปเลย
วันหลังหาเชือกมัดขาไว้เลย
อืม
รถถังคะเวลาเขาอารมณ์ร้อนเนี่ยถ้าเป็นเบอร์10เนี่ยให้คะแนนเขา
ไปก็ไปด้วยกัน
โอ้ยร้อย
เท่าไหร่ ให้100เลยเหรอคะ
ฮะ
จริงครับ นี่ยิ่งกว่ามวยคู่เอกช่องเจ็ดสี
อ่า
เฮ้ยแต่ก็ดีนะแต่มันก็ดีนะมันก็ทำให้คุณแบบว่าดูสตรองดูแข็งแกร่งไปในการที่จะต้องควบคุมดูแลเขา
ใช่อ่ะพี่ ผมดูหน่อมแนมจากสายตาทุกคนมากเลยทุกวันนี้
แล้วนี่ถ้าประชาชนชาวไทยบอกว่าโอ้ยรถถังนักมวยแชมเปี้ยนระดับโลกแต่กลัวเมีย
เขารู้แน่นอนเพราะไลฟ์สดเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
จริงเหรอ
ทุกคนรู้แน่นอน
แล้วก็แพ้ตลอดใช่ไหมคะ
รู้แน่นอนครับ
แล้วเขาเชียร์ใครแฟนๆคุณอะแฟนๆค่ะคุณสองคนเชียร์ใครเวลาคุณทะเลาะกัน
น่าเชียร์เขาแหละครับ
ก็ต้องเชียร์ไอด้าเนาะ
แต่บางทีผม เวลาเขาตามผมก็จะแอบไลฟ์สดนะผมก็เขาจะชมผมเพราะบ้านใจกล้าใช้เมียนวดอย่างเงี้ยนี่แต่ไม่หรอก
นี่
หลอก
แต่ต้องบอกว่ารถถังอะแฟนคลับคือทั้งยุโรปญี่ปุ่นคือแฟนคลับทั่วโลกเลยอะ แล้วความเจ้าชู้อะมันต้องมีผู้หญิงเข้ามาแล้วต้องมาจีบมาชอบเราแน่ๆอะเจ้าชู้บ้างไหมอะ
เอาละเอาละเอาละ
ถามต่อหน้าไอด้าเลยเนี่ย
เออ
มันก็มีบ้างครับมี
มีไหม มียังไงคะ
มันก็มี มันก็มี
ไอด้า
อ้าวไม่
อันนี้
เล่าเลย
ตอบเองอ่ะ
ให้ไอด้าเล่าดีกว่าเพราะอะไรวะตะกี้ก่อนเข้ารายการอะ ไม่รู้คุยอะไรกันแล้วก็แค่แซวผมบอกว่าอย่าเจ้าชู้นะสายตาไอด้า
ไม่ธรรมดา
พิฆาตเลยนะ
ไม่ธรรมดา
ใช่ไม่ธรรมดา
พิฆาต ยังไงคะยังไง
คือก่อนช่วงก่อนแต่งงานยังคบเป็นแฟนเงี้ยเขาก็จะมีแบบ
ค่ะ
friendly เงี้ยเล่นกับคนนู้นคนนี้ไปทั่วก็คือมีคุยบ้างอะไรบ้างเงี้ยใช่
entertain คนดู
entertain เกินไป <laughs> ใช่เกินไปใช่ตอนคบกันนะคะแต่ว่าพอหลังจากแต่งงานเนี่ยก็เหมือนมี
ประเทศ
ความรับผิดชอบมากขึ้นก็คือไม่ค่อยมีละ
อืม
แสดงว่าเกินไปเธอจับติดสิ
ค่ะ
ใช่
แล้วเธอจัดการยังไง
ก็ตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่ด้วยอะค่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ก็คือแบบ
เคยมีช่วงหนึ่งหยุด หยุดความสัมพันธ์ก็คือ
ใช่เคยเลิกกันไปรอบหนึ่ง
เลิกกัน
ใช่พอคบกับเขาตั้งแต่เขาอายุ17
ค่ะ
เด็กแล้วผม
อืม
แล้วก็มีช่วงนึงครับมีเข้าปี2ใช่ไหมแต่เข้าปี2อ่ะหยุดไปช่วงมัน8-9
ใช่ใช่
เดือน
ค่ะอุ้ยตอนนั้นเราก็เลย
ผมแบบ
สนุกเลยไหม
โอ้โหสนุก
อืม
สนุกสนุกเลย
สนุกจนอะไรรู้ป่ะเจอแฟนคลับโชว์ของลับอ่ะ
อันนั้นก่อน
จริงเหรอ
ต้องเรียกว่าถ้าแฟนคลับญี่ปุ่นคือผมไปต่อยกับเทนชินคือผมดังญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ช่วงสมัยก่อนไม่รู้สมัยนี้ก็โทรได้แต่ไม่รู้ผม
ค่ะ
IG มันผู้ติดตามมันเพิ่มแล้วมันโทรอะไรไม่ได้ทำไมก่อนตอนผู้ติดตามน้อยมันก็จะมีการโทรวิดีโอคอลได้ IG นะแล้วก็มี
ค่ะ
FC ญี่ปุ่นเขาวิดีโอคอลมาโหยทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วโชว์ของลับนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายโชว์คะ
ผู้หญิงครับผู้หญิง
แล้วทำยังไงอะ
ครับ
พอเห็นแล้วทำยังไง
ก็ ตกใจครับก็วางตอนนั้นก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยครับ
อ่าฮะ
อันแน่ใจ
นิดนึงอันโอ้ตกใจเนี่ยพี่ขายผมอยู่บ้านยากเลยเนี่ย
ไม่ รู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะสัมภาษณ์วันนี้มีพิธีกรชายท่านหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วบอกว่าจริงๆทำไมวันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์นะเนี่ย เขาน่าจะเป็นไอดอลของคุณได้เลยนะ
พี่พีเคไปนั่งหลบอยู่หลังกล้อง
คุณมานั่งนี่ไหมคุณพีเคไหมคุณมานั่งนี่ไหมเดี๋ยวฉันไปนั่ง
นี่ถามถึงเหตุการณ์แบบจับได้บ้างดีกว่าไอด้าเคยจับได้เรื่องผู้หญิงบ้างไหมเขาเจ้าชู้
ค่ะ ช่วงนั้นช่วงแรกๆที่คบกันอย่างเงี้ยก็จับได้ค่ะก็คือจะมีแบบคุยไลน์อย่างเงี้ยบางทีแบบเหมือนเขาชอบแบบไปตอบกับ
จับได้จากอะไรบ้างอะคะ อืม
story ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอ่ะตามภาษาผู้ชายชอบไป
ค่ะ
reply story ผู้หญิงเวลาลงอะไรอย่างงี้ก็จะไปตอบกืลับอะไรอย่างเงี้ย
อ ม
Reply story ผู้หญิง
ใช่
ในโซเชียลเลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใจกล้ามาก พูดเลยว่าใจกล้ามากมันเป็นการโดนจับได้ที่ง่ายมาก
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วไอด้าทำไงอะพอเห็น
ก็คือก็มีปากเสียงกันตอนนั้นหนูก็ยังทำอะไรได้ไม่มากก็คือยังเป็นแฟนกันอยู่ก็ยังแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ควบคุมไปในตามสถานการณ์ใช่
ยังไม่เคยยังไม่ลงไม้ลงมือ
ใช่ใช่
ไอด้าจริงไหมคะที่น้องเขาคือโกหกไม่เนียนอะ
<laughs> เขา
ผมโกหกไม่เป็นครับ
ก็จริง
จริงเหรอ
ผมเป็นคนซื่อ
ก็คือถ้าจะจับได้ก็คือง่ายมาก
ขนาดเธอโกหกไม่เป็นเธอยังร้ายขนาดนี้เธอยังกล้ามากเลยนะ
มันสัญชาติของเสือ
อ่
นี่
เอาเสือ
า
เสือจริงหรือเปล่าตอนนี้ทำไมเสือวิ่ง
ว่ะ
อ๋อตอนนี้แมวแล้วครับ
หนีอ่ะ แล้วหลังแต่งงานมามีแบบจับได้บ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีนะพอหลังจากแต่งงานก็เหมือนมันต้องใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ
แต่มันก็เกิดขึ้นได้นะบางที
ก็ต้องดูไป <laughs> แต่ก็ต้องดูแต่ก็ต้อง
อะไรนะ
แต่มันก็เกิดขึ้นได้นะบางที
ดู ค่ะ
แหมแล้วก็หัวเราะ อย่าไว้ใจ
ค่ะ
เราคงจงดูอยู่อย่างเงียบๆศึกษาจนเข้าใจแล้วค่อยจัดการทีเดียวใช่ไหมคะคุณธัญญา
ใช่ค่ะหนูก็ว่าอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะ
พี่ย่าช่วงนี้พี่หนิงเขาเก็บกดอะไรไม่รู้เมื่อครู่ตอนเข้ามาก็ให้ซ้อมชกมวยให้ดูอ่ะ
เหมือน ใช่เหมือนไม่ใช่เคสผมแล้วเนี่ยเหมือนเคส
แล้วเป็น
ไอ้ชั่ว แต่ตอนสมัยที่แบบว่าเข้าวงการนักมวยใหม่ๆอะลายเจ้าชู้อะรถถังก็มีแล้วก็หายไปอยู่พักหนึ่งเหมือนกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแต่เห็นบอกตอนที่เริ่มมีชื่อเสียงแล้วโด่งดังขึ้นมา ดีกรีความเป็นเสือก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยหรอ
เออ มันก็ไม่เชิงใช่ใช่เพราะว่าแบบหนูอยู่กับเขาตลอดด้วยช่วงนี้
ไม่ครับ
ค่ะ
ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดเลยแบบไม่ขาดสายตาเงี้ยหนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไว้ใจเขาขนาดนั้นนะแต่หนูก็แบบคอยดูตลอดคอยเช็คตลอดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมทำให้เขามั่นใจมากกว่า
ไปไหน ใช่ใช่
ทุกอย่างต
อืม
อนเป็นแฟนอ่ะ ผมจะไม่ค่อยให้รหัสโซเชียล
อ่า
ค่ะ
แต่พอแต่งงานผมให้ทุกอย่าง
อ่
อืม
เงินด้วยไหมให้เงินด้วยไหม
า
ไม่จำเป็นต้องพูดเลย
อันนั้นต้องให้นะสำคัญนะ
ถามว่าให้เขาให้ผมบ้างไหมแค่นั้น
ถามจริงๆไอด้าเป็นคนขี้หึงไหม
มากค่ะมาก
มาก
ถามเขาดูว่าหนูหึงมาก
หึงเบอร์ไหนสมมติเต็ม10
มาแค่อย่างว่าอย่าไปตอบ reply story แค่หัวใจมึงกดใครเนี่ยว่าหัวใจแบบสติกเกอร์หัวใจหรืออะไรเนี่ยปิดแปลกไม่ได้เขาล่อผมแล้ว
เออ
ล่อเลย
ใช่ครับ
กับแฟนคลับได้ไหมกับแฟนคลับที่เป็นแบบแฟนคลับนักมวยที่เป็นแฟนคลับคนสนิทสนิท
ใช่ไหมเพราะตั้งแต่ให้โซเชียลนะ คนที่ติดตามหรือผมติดตามกับอะไรเนี่ยที่แบบสนิทบ้างหรือไม่สนิทบ้าง
ค่ะ
คือถ้าขอให้เป็นผู้หญิง เชื่อไหมครับทุกคน ไม่เหลือในสังกัดเลย
ไม่ได้เป็นผู้หญิงไม่ได้
หายไปหมดเลยทุกช่องทาง
ค่ะ
ด้าครับถ้าเป็นอย่างฉันเนี่ยเข้าไปกุ๊กกิ๊กเขาได้ไหม
ไม่ซีเรียสค่ะแต่ถ้าผู้หญิงหนูจะมีค่อนข้าง sensitive นิดนึง
เธอไม่ซีเรียสจริงนะจับ
เขา
ไอด้าไอด้า
มือ เออไม่ซีเรียสจริงนะ
ไอด้าอันนั้นน่ะน่า
น่ากลัวกับผู้
คุณขา
กลัวนะน่ากลัวผู้หญิง
หญิงนะ
น่ากลัวผู้หญิงนะ
นะ
เออคุณเล่นกับไฟนะคะ
เธอ
น่ากลัวกว่าผู้หญิงเยอะอ่ะ
พี่หนิงเบาๆเบา
นี่
ก็คุยกันมาพอสมควรทีนี้
ค่ะ
อืม
เป็นคู่ที่น่ารัก
ใช่
จะมีลูกหรือเปล่าวะหนิง
พี่ย่าเขาจ้างกันเลยนะเป็นราคาหลักล้านล้านอ่ะคิดดูแล้วกันกับการมีลูกครั้งหนึ่งอ่ะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันช่วงหน้าค่ะ คุยแซ่บโชว์ค่ะอย่างที่พี่ย่าเกริ่นเอาไว้เมื่อกี้นี้
ค่ะ
บอกว่าจะมี plan มีลูกกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ มีหรือยังคะมี plan หรือยังคะ
ก็ผมก็พยายามอยู่ครับแต่ต้องรอเขา
ๆฮะ
เอ้า
ค่ะ
ฮะ
ทำไมอะคะทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ต้องรอด้วยอะ
อ่ะ
ทำไมต้องรอ
บอกต้องถามว่า
<laughs> ทำไมอะ
ก็
ทำไม
ด้า
หนูก็ยังเรียนอยู่ด้วยอย่าง
เธอ
อ๋
อ๋
เงี้ยใช่
อ
ใช่
อ
ค่ะก็คือรอให้เรียนจบก่อน
คือเรียน ใช่ใช่ค่ะ
แล้วประมาณปีไหนคะ
ก็ไม่เกินปีสองปีเนี้ยค่ะไม่นาน <laughs> ไม่นานเกิน
ค่ะ
อ่า
รอแน่นอน
แล้วอยากมีลูกสาวหรือลูกชาย
ผมได้หมดครับเพราะว่าแต่ถ้าได้ลูกชายก็มีชื่อไว้แล้ว
อืม อ๋อ
ชื่ออะไรอะคะบอกได้ไหมอะ
มีชื่อลูกชายไว้แล้ว
ใช่ก็ชื่อสลาตัน
นี่
สลาตัน
เพราะว่า ผมชอบนักฟุตบอลสลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยครับ
อ
ค่ะ
ใช่ก็อยากตั้งชื่อลูก
ืม
อ้าวเป็นนักมวยแต่ว่า
ผมชอบเตะบอล
ตั้งชื่อ โอ้โห
อ๋อเป็นนักมวยชอบ
ผมชอบเตะบอล
เลิศ
เตะบอล
ใช่ครับ
ค่ะ
อ้าวแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยน้องเองก็ยังต่อยมวยอยู่ถูกป่ะแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
plan จะมีลูกจริงๆอ่ะเราต้องยุติการต่อยมวยไหมอ่ะเพราะมันก็มีผลต่อระบบอะไร
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าผมก็อยากให้เขาหยุดชกครับ
เอาแล้วทำยังไงล่ะมีอะไรที่มันเป็นของขวัญแรงดึงดูดใจไหม
แล้ว ตอนที่ ล่าสุดเขาทางรายการไฟท์เขาชกนะครับเขาติดต่อมาให้เขาชกมวยรอบมั้งครับถ้าได้แชมป์
ค่ะ
รางวัล3 ล้าน
ใช่
แล้วชกแต่ละไฟท์ก็ได้ 4-5 หมื่น
ค่ะ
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 ผมก็บอกว่าชกกี่ไฟท์ประมาณ4ไฟท์อย่างเงี้ยแล้วก็ถามเขาว่าจะได้แชมป์จริงๆเปล่า
อ่าฮะ
ถ้าไม่ได้แชมป์จริงๆผมบอกผมจ้าง1.5 ล้าน
อ
ผมจ้าง 1.5 ล้านแล้วไฟท์ชกกี่ไฟท์4ไฟท์เดี๋ยวผมจ้างทุกไฟท์
ืม โถ่
คือไม่ต้องชกกันอย่างเงี้ยขอให้เป็นแชมป์แม่บ้าน
น่ารัก
เอ้
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไม
ย
เฮ้ย
ถึงไม่อยากให้ไอด้าชกแล้วอะคะ
เราเจ็บตัวคนเดียวดีกว่า
อ่
ไม่
ใช่นะเมื่อ
า
อยากให้ภรรยาเจ็บตัว
แต่งงานแล้วเนี่ยผมอยากดูแลเขาดีกว่า
สมมติเวลาเราดูเขาตอนเขาขึ้นชกอะเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
ก็สะใจเนี่ยโดนบ้างก็ดี
เวลาเห็นเขาเจ็บ อ้าว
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 โอ้อะไรวะเนี่ย
แต่ก็ไม่อยากให้ชกครับไม่อยากให้เขาเจ็บ
ไม่อยากให้เจ็บตัว
ใช่เพราะว่าเขาเจ็บตัวมา
ค่ะ
มันก็ไม่พ้นจากเราที่ต้องดูแลเขาแต่
อืม
ถามฝั่ง
อ๋อ
ถ้าวันไหนจะชกชนกันเนี่ยใครจะไปดูแลใคร
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ถามฝั่งภรรยาบ้างค่ะได้ยินสามีผู้นี้ปลื้มไหม
ปลื้มค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกก็
แต่เขาก็อยากชกอยู่ดี
อ่า
<laughs> ใช่ใช่เขาเหมือนอยากให้หนูหยุดแล้วก็ดูแลเขาดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้แอบถามหลังไมค์ชกมาตั้งแต่7 ขวบอะไอด้า
จริงเหรอ
มันอยู่ในสายเลือดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะแล้วถ้ามันอยู่ในสายเลือดอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาจ้างตั้ง1.5 ล้านจะหยุดชกไหม
ก็
เขาก็ไม่หยุดอีก เพราะยังไงเขาก็ได้แน่นอน
หมายถึงว่าคือตัวเองอะมั่นใจว่ายังไง1.5 ล้านก็ได้แล้วเผลอๆ3
ใช่
ล้านถ้าไปลุ้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
อ้าวก็คุ้มนี่4.5 ล้านเฮ้ยเอา
คุ้มเลย
เอาสองเด้งเลยหลอกผัวด้วยตัวเองด้วย
สองเด้งเลย
ค่ะ
โอ
เรียบร้อย
้
นี่เราพูดกันมาเรื่องทะเลาะซะส่วนใหญ่เนาะเอามุมน่ารักบ้างดีกว่าไอ
ใช่
ใช่
ด้าสามีเรามีมุมน่ารักยังไงบ้างคะ
มีค่ะก็แบบเป็นคนขี้อ้อนนิดนึงใช่ก็คือแบบอะไรก็คือจะอ้อนอ้อนในทางแบบ คุมเคลียร์แบบว่าจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ้อนยังไงฉันอยากเห็นภาพคุณขาคุณช่วยอ้อนหน่อยสิคะคุณ
เอ้ยจริงจริง เฮ้ยนี่คน
จริง
เสียบุคลิกหมด
ไม่แต่ว่าแฟน
เพื่อภรรยา
ให้ผมได้เดินสะดวกกับเขา
ไม่คุณจะเดินไอการเดินสะดวกทางนักมวยคุณแฟน
จริง
ตอนนี้ไม่เดินไม่สะดวกแล้วพี่
คลับคุณ happy อยู่แล้ว แต่เชื่อเปล่าไอความมุ้งมิ้งเนี่ยมันจะทำให้คุณเดินสะดวกมากขึ้นอีกนะ
ใช่ เราอยากเห็นมุมความแข็งแรงแล้ว ภรรยายังไงดูดิ
สักแบบ
ให้เขาได้เห็นมุมแข็งแรงดีแล้วครับ
สักนิดนึง เอาแบบมุมน่ารักน่ารักสักนิดนึงได้ไหม
ไม่มีอะไรมาก
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยดูคุณเขินใส่คุณ
เขิน เขิน
ลามไปก่อน
บอกรักกันบ้างไหม
ก็
บอกนะ
มีครับมี
เอาแล้วเวลาบอกรักไอ้ด้าบอกว่าไง
บอกยังไง
อืมบอกยังไง
เนี่ยอะ
ดูสิ
เฮ้ยเขาถามคุณ
อ๋อ
ไม่
ถามคุณล่ะ
ถามตัวเองนั่นแหละ
บอกรักไงวะ
เขินหมดแล้ว
รักไงอ่ะเวลาบอกรักมีชื่อเรียกกันไหมที่รัก
เวลาบอกรักบอกไง
ไม่ใช่ที่รักเรียก
ตัวเอง ใช่
ด้าเรียกหนูอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อหนูด้า
หนูรักนะอย่างเงี้ยเหรออ่ะสักทีนึงดิ นะ
อ่ะสักนิดนึงสักนิดนึงเธอ
สักทีนึงเนี่ยสักนิดนึงอ่ะ
มาเปิดแอร์เพิ่มแอร์พี่ร้อนมากเลย
สักทีนึงเนี่ยหนูรักนะ
พี่เขินเนาะ
ก็รักรักครับรักครับ
หอมแก้มทีนึงอ่ะ
อ่ะขอแค่นี้นะ
เอาทีนึงเร็วจะจบรายการแล้ว แฟนคลับอยากดู
เครียดเลย
เอาทีนึงแล้ว
<laughs> เอาเร็ว เอาเร็ว
ทีนึงแล้ว
โอเค
ดูขี้อายจังเลยอ่ะรถถังอ่ะ
มา นี่มีดอกไม้มอบให้แต่ว่าดิฉันให้คุณนะ
มันเหนื่อยโอ้ย ให้ผมเหรอครับ
แต่ให้คุณนะให้ภรรยาคุณนะ
อ๋อ โอเคครับ
คุกเข่าให้เขานะ
ได้เลยโอ้ยต้องคุกเข่าแล้ว
คุกเข่านะ
คุกเข่าเล
ครับผม
ย
ครับ
ภาพสวีทสวีท
แล้วก็เอาตังค์ไปจ่ายให้เขาด้วยเขาซื้อมา
น่ารักอ่ะ
โอ้ยนะ
ก็ถือว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักมากนะวันนี้คือเราก็ได้เห็น
เดี๋ยว
moment น่ารักน่ารักของนักมวยอ่ะบางคนนึกไม่ออก
ใช่ เอาเป็นว่าเนี่ยเป็นกำลังใจให้ไอด้าได้1.5 ล้านแล้วก็ได้แชมป์ด้วยแล้วก็จะได้หยุดการต่อยมวยแล้วก็มีลูกน่ารักน่ารักให้คุณเข้า
ได
ค่ะ
นะแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของสายอาชีพเนี่ยสร้าง
ค่ะ
ได้
ชื่อเสียงให้ประเทศไทยเราแบบ
ขอบคุณครับ
สุดๆไปเลยนะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
คอยเชียร์กันอยู่นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งคู่เลย
สองคนเลย
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโห
ขอบคุณค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค